นบีบอกว่า ตะคีรุซุฮูรบารอกะ ฟีฮิบารอกะนบีบอกให้กินซุฮดนะ ฟะอินนะฟิซุฮูรบารอกะเพราะมันจะมีบารักัตในซุฮดนั้นบารักัตแปลว่าอะไรแปลภาษาไทยว่าความจำเริญเฮ้ยแล้วมันกินอาหารซุฮดแล้วมันจะความจำเริญเกิดขึ้นตรงไหน มันจะรวยขึ้นไงเปล่า บารักัตกับสุขภาพ เรากินเวลาที่ร่างกายมันกำลังต้องการ ใกล้เคียงอาหารเช้าก็คือเวลาที่ใกล้รุ่งสางก็คือเราต้องดู พอไปดูในกุรอาน ชัดเลย อัลลอฮ์บอกเลยในซูเราะห์บากเราะห์พี่น้องไปดูตั้งแต่อายะห์183พี่น้องอ่านไปเรื่อยเลย จะเจอเลยอัลลอฮ์บอกไง กูลูวัชรบูจงกินจงดื่มฮัตตายะตะบายะนุนค็อยตุลอับยะ จะบอกเลยว่ากินจงดื่มจนกระทั่งแยกด้ายขาวออกจากด้ายดำอัลลอฮ์จะบอกชัดเลย สมัยนบีเนี่ยซอฮาบะห์ไม่ค่อยเข้าใจ ซอฮาบะห์เขายังไม่เข้าใจกุรอานลงใหม่ๆด้ายขาวเขาคิดว่าเป็นด้ายสีขาว เขาดึงด้ายขาวมาเส้นนึง ไว้ซ่อมเสื้อผ้านะเขาดึงด้ายสีขาวมาเส้นด้าย พอเราบอกด้ายดำดึงด้ายดำมาเส้นเราบอกกินดื่มอ่ะตอนเดือน Ramadan ตอนกินอาหารซุฮ์กินไปเรื่อยจนกว่าจะแยกด้ายขาวด้ายดำออกเขาก็ไปใส่ไว้ใต้หมอนเขาก็นอน พอตื่นมา โอ้ยังไม่เห็นมันเว้ย เห็นไหม ตื่นมายังเห็น เขาไม่มีนาฬิกาดูยุคเราหรอก เสร็จแล้วเป็นไง พอถึงเวลาเขาเปิดมาปั๊บไอ้นี่ขาวนี่ดำ แปะแล้วเข้าใจกุรอานแล้วเช้ามาไปบอกนบีเลยท่านรอซูลครับ อายะที่ท่าน ได้รับมาวะฮีมาเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกให้กินจงดื่มจนกว่าจะแยกด้ายขาวออกจากด้ายดำเนี่ย ผมลองแล้วเล่าให้นบีฟังนบีขำ ไปว่าเอ้ย เองเข้าใจผิดด้ายขาวแปลว่า กลางวัน คือความสว่าง ของแสงตะวันหมายถึงสว่าง จากกลางคืนกลางคืนหมดแล้วกลายเป็นความเป็นวันใหม่แล้ว และด้ายดำก็คือกลางคืนคือความมืดก็คือด้ายดำแสงสว่างของกลางวันก็คือความด้ายขาว อัลลอฮ์ให้เรากินจนกระทั่งเรามองมาเนี่ยมองที่ปลายฟ้าน่ะโอ้ฟ้าสางแล้วนั่นแหละหยุด นี่เราอะไรนี่เล่นปฏิทินสมัยนบีมีปฏิทินป่ะ มีไหม สมัยนบีมีนักดาราศาสตร์คำนวณปฏิทินละหมาดให้เราไหม ไม่มีทำไมวันนี้นี่รูดกันเลยวันนี้ที่อะไรวะ ไอ้สุเราก็ทำไงก็ดูปฏิทินนั่นแหละ พอถึงเวลาวันนี้ซุโบฮ์อะไร ตี 50พอถึงเวลา ตี 5มันเปิดเทปแล้วถ้าเป็นสุเราแถวบ้านผมนะ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิม เฮ้ยมึงเร็วมึงเร็วจะอาซานเร็วรีบกินรีบกินตาเร็วตาเร็วเร่งทำไม ใครเขาใช้ให้เร่ง กินไป กินไปเพราะอัลลอฮ์ให้โอกาสกินอัลลอฮ์บอกในกุรอานกินนบีก็บอกให้ล่าช้ากับการกินไปรีบทำไมใครเร่งพี่น้องจำไว้ครอบครัวไหนเร่งลูกหลานให้กินซะฮด ถ้ามันไม่ล่าจริงๆนะอย่าไปเร่ง ให้กินไปกินไป เพราะว่าเสียงอาซานทุกวันนี้พึ่งการคำนวณไม่ได้ดูตะวันไม่ได้ดูแสงสมัยนบีนี่ เปิดหน้าต่างบ้านมาดู ยังมืดอยู่ไฟมืดอยู่กิน พอสว่างแล้วปั๊บนั่นแหละเขาจึงหยุด แปลว่าอะไร แปลว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการทรมานเรา อัลลอฮ์ต้องการให้เรากินอาหารซะฮดใกล้อาหารเช้ามากพอกินเสร็จมันสว่างพอดีอ่ะพอสว่างปุ๊บเราละหมาดซุโบฮ์หมายถึงละหมาดตอนนั้นอ่ะตอนเช้ามืดอ่ะพอละหมาดซุโบฮ์เสร็จอะไรเสร็จปั๊บ อิ่มไหมท้องอิ่มแล้ว พอเริ่ม7 โมงเราเคยกินตอน7 โมงมันย่อยละ ถูกไหมสุขภาพเราดีไหมดีบารักัตมีไหมมี เพราะอะไรเพราะเรากินเวลาใกล้เคียงกับอาหารเช้าของจริงที่เราเคยกิน เห็นยังแต่ถ้าเราไปกินตี 2ตี 3อ่ะ เราจะเป็นไงอืด แล้วบางทีกรดไหลย้อนง่วงดิต้องเช้าพอตี 4หลับแล้ว ปึ๊บบางทีนู่น6 โมงตื่นโอ๊ยอาจารย์ตอนไหนวะเฮ้ยซุโบฮ์แล้ววะ เดินบวชละหมาดซุโบฮ์สาย ก็ไปอีกเพี้ยนอีกเห็นไหมพอไม่เอาตามนบีงั้นเราต้องศึกษาให้รู้ว่านบีกินซะฮดแบบไหนนบีใช้แบบไหนอัลลอฮ์อนุญาตให้ถึงไหน